สวัสดีครับ อันนี้ช่อง Aquarium by MJ นะครับ วันนี้เราจะมาซ้อนปลาครับ ไปเลี้ยงที่ตู้ เป็นปลาตามหินเนี่ยครับ แนวหินเนี่ยครับ ลองดู เป็นไงบรรยากาศใช้ได้เลยไหมลองแพนไปทางนี้ โอ้โห น่าตกปลามากนี่เราจะหาสัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงกันนะครับ ในตู้อควาเรียมของเรา โอเคครับ งั้นเดี๋ยว จะมีคลิปตอนจับปลาให้ดูด้วยนะครับ โอเค
ช่องของเราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการหาสัตว์มาเลี้ยงนะครับ อย่างเช่นในคลิปนี้จะเป็นการมาหาปลาทะเลริมตลิ่งนะครับ เพื่อไปเลี้ยงในตู้อควาเรียมของเรานะครับ เจอเป้าหมายแล้วครับหนึ่งตัว จุดที่2มี2ตัว
ยังไม่มีสัญญาณ
เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการของวันนี้กันนะครับ สัตว์เลี้ยงที่เราจะนำไปเลี้ยง